ส่วนรวมของประเทศทั้งสอง ที่ท่านได้กล่าวถึงว่าผมได้ไป ที่บ้าน พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เรียนว่า ได้เดินทาง ไปเพื่อที่จะไปดูสถานที่พักพิง ว่าจริงหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมา ทำนองว่าไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่มีหลักแหล่ง เพราะการดำเนินการเพื่อที่จะให้มีการนำหมายจับไป ก็ดี เป็นเรื่องซึ่งทางการไทย จำเป็นที่จะต้องได้ข้อเท็จจริง และเพื่อที่จะยืนยันกับทางการ UAE ว่า บุคคลดังกล่าวซึ่งต้องคดีอาญา มีหลักแหล่งจริง ดังนั้น ผมจึงได้พยายามที่จะ ไปร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานทูต ของไทยประจำ UAE แล้วก็เข้าไปที่ หมู่บ้านเอมิเรตฮิลล์ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของคนร่ำรวยเท่านั้นที่จะอยู่ได้เปรียบเทียบเหมือนเบเวอรี่ฮิลล์ อยู่ติดกับสนามมอนโกเมอรี่กอล์ฟซึ่งผมเชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่าน ได้มีโอกาสไปเล่นสนามกอล์ฟนี้ หรือที่สนามกอล์ฟเอมิเรตฮิลล์ซึ่งเป็นสถานที่แข่งดูไบคลาสสิก เพราะฉะนั้น เมื่อเดินทางไปที่บ้านเลขที่ E46 เอมิเรตฮิลล์ ที่ด้านหน้า แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สถานทูตได้ลงไปสอบถาม ว่าเป็นบ้านของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่ ปรากฏว่ามี เข้าใจว่าเป็นแม่บ้าน แต่ไม่ใช่คุณหญิงพจมานนะครับ หน้าไม่เหมือนกัน ได้บอกว่าใช่ ก็ได้สอบถามว่าแล้วพันตำรวจโททักษิณอยู่หรือไม่ ตอบว่าไม่อยู่ ก็ได้สอบถามว่า เลขาส่วนตัวในฐานะที่ผมรู้จักทุกคนนะครับ คุณพดุง ลิ้มเจริญรัตน์อยู่ไหมไม่อยู่ คุณไพโรจน์เปี่ยมวงศารซึ่งเป็น deal maker ในการให้กลุ่มยูไนเต็ดกรุ๊ปซื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้คลับ จากพันตำรวจทักษิณ ก็ไม่อยู่ คือถ้าอยู่ก็ต้องการที่จะเข้าไปเจรจา ถามสารทุกข์สุขดิบ ว่าเป็นอย่างไร ในระหว่างนั้น ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็ได้แยกเดินทางไปที่ UAE ที่อาบูดาบี แล้วก็ได้รับแจ้งจากทางรักษาการปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของ UAE นั้น ได้ตระหนัก ถึงหลักการ ที่ไม่ประสงค์จะให้มีใครใช้ดินแดนของ UAE ในทั้ง 7 รัฐ ซึ่งรวมทั้งอาบูดาบีและดูไบ ในการดำเนินการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทย เพราะฉะนั้น จึงได้ แจ้งให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเดินทางออกจากดินแดนของ UAE คำชี้แจง และเป็นการแจ้งจากทางการของ UAE นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็เรียนมาถึง ในการต้องเดินทางไป แต่ผมก็เรียนท่านประธานผ่านไปถึงสมาชิกนะครับว่า ก็ได้ใช้วาระโอกาสดังกล่าวนั้น พยายามขายสินค้าไทย พยายามที่จะส่งออก เพราะว่า ผลกระทบจากการ เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น ได้ทำลายภาพลักษณ์ความเชื่อมั่น จนกระทั่งผู้นำเข้า จากต่างประเทศ ไม่เกิดความเชื่อมั่น ที่จะสั่งสินค้าจากประเทศไทยไม่ว่าในเรื่องของ การผลิตหรือการส่งมอบ และในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสของประเทศไทย ในการที่จะ ได้รับออเดอร์ในการส่งออก แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นชะตากรรมของบ้านเรา ที่เราได้สูญเสียโอกาสดังกล่าว ดังนั้นตัวเลขการส่งออกซึ่งลดต่ำลงตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วจนกระทั่งมาถึง ไตรมาสแรกของปีนี้ลดต่ำโดยตลอดครับผมก็เรียนท่านประธานจบแล้วครับ
ท่าน รัฐมนตรีครับ ครับครับ
ว่า
พอแล้วครับ
เมื่อถามว่าผมไปขายอะไรด้วยหรือเปล่าหรือว่าไปทำหน้าที่
ครับเอาไว้ขายวันหน้านะครับ
ก็ไม่เคยลืมหน้าที่ครับ แต่รู้ดีว่า ทางรอดของประเทศของเรานั้นนอกจากจะต้องพยายามสร้างความสงบ บนหลักนิติรัฐที่ท่านนายกรัฐมนตรีพยายามที่จะใช้ความ สุภาพบุรุษ ใช้หลักการอย่างดีที่สุดสุขุมรอบคอบพยายามให้เกิดปัญหาเลือดตกยางออกน้อยที่สุดในสถานการณ์ที่เสมือนหนึ่งการจลาจลนั้นผมคิดว่าเหตุการณ์ ของการดำเนินการดังกล่าวนั้นก็รับการชื่นชมนะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดอะไรที่เห็นว่าไม่ถูกต้อง รัฐสภาซึ่งทางรัฐบาลได้เปิดโอกาสนะครับตามมาตรา 179 ของรัฐธรรมนูญเพื่อเห็นว่าเป็นเวทีของการที่จะช่วยกันหาทางออกของประเทศไม่ใช่เวทีที่จะมาสร้างเพิ่มความแตกแยกแต่เป็นเวทีที่เราจะต้องหาทางออกให้ประเทศนี้เพราะอยู่ไม่ได้หรอกครับท่านประธานครับ เรามีปัญหาด้านการส่งออก 70% ของประเทศมาจากรายได้การส่งออกไม่ใช่เรื่องเล่นๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าท่านสมาชิกจะได้ให้ทางออกของประเทศต่อทางรัฐบาล นอกเหนือจากปัญหาข้อเท็จจริงของการ สลายการชุมนุมหรือการนำประเทศกลับคืนสู่ความสงบ และหาทางที่จะไม่ให้มีสีอะไรในประเทศไทยนอกจากสีธงชาติไตรรงค์ของเรานั้น รวมทั้งการเคารพสักการะและเทิดทูนสถาบันอันเป็นที่รักของเราอย่าให้มีใครไปล่วงละเมิดหรือดึงเข้ามาสู่ความขัดแย้งทางการเมือง ประเทศไทยจะไม่สูญเสียโอกาส ไม่เช่นนั้นการว่างงานจะเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า2 ล้านคน จากปัญหากระทบกระเทือนทั้งการท่องเที่ยวการส่งออกนะครับก็เพียงแต่ สะท้อนเพิ่มเติมเมื่อท่านได้พูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ วันศุกร์ก็ไปจีนนะจะไปขายของ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีคดีเรื่องการเมืองเราก็ทำหน้าที่ขายของได้ดีขึ้นครับท่านประธานครับ
ครับก็คงจะยุติได้ครับครับ